โอ้สุดจัดประหลัดบอกครับสำหรับคันนี้นะครับ อ๋อ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับพี่น้อง นู่นนะครับ ใส่สูงเหลือเกิน ระวังลูกค้าด้วย นนท์เองเอาอันนี้ไปก็ได้นนท์ ให้พี่นั่นเอาขึ้นไปหมดเลย เฮ้ยโอ้ชน มันได้จังหวะพอดีเลยชนอ่ะชนมันรับของอ่ะ เฮ้ย เอ้ย เออ โอ้ตะเลิด ใส่เยอะมากครับคันนี้ฮะ สายกรุงเทพครับพี่น้องดูเอาแต่มันเป็นลังโฟมนะใส่ไปแบบ มาชน กระเพาะปลานะไอ้นนท์เอากระเพาะปลาขึ้นไปด้วยนนท์ ชน โอ้ย ค่อยๆเรียกกระเพาะปลา สองอันมีสองอัน วางไปค่อยๆนะนนท์อย่าไปแรงนะ เฮ้ยค่อยๆสิบอกว่าค่อยๆเอ็งยังวางแรงไง วางรถเข้าไปไปเลยไปเลยวาง อยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับสำหรับทีมงานนี้นะครับ ลงทุกวันครับเมืองตะลุงผักสดนะ มาดูการลงนะครับของคันนี้ฮะ เรียกว่าต้องโยนอย่างเดียวครับสำหรับ ดันขึ้นไปข้างหน้าเลย ดูลันเตาด้วยเนอะอันไหนเป็นลันเตาอ่ะ ลันเตารับหนักเด้อลันเตาต้องบอกกันด้วย โอ้ยนั่นลันเตาลันเตา ดูลันเตาชนแบะชนแบะกรอมโอ้ยชนถ่ายให้มันจือ ไอ้มองไปข้างบนว่ามันแตกแล้วเมื่อกี้ ต้องแบ่งของไหมนายชน แบ่งนี่ ตานตาน ตาน ตาน ตานตะโยรถหมดอะระวัง ถอยมาเลย เวลาต้องดะทายระวังความ ถอยจำมันใจเลยแต่ว่า ชนโบกรถสั้น ชนโบกรถพี่ตาลเนี่ยนะเอาของมาถอยใส่ของ นี่ รถจะถอยมานี่แหละเขาจะเข้าโยนใส่ เอาเสียบข้างนี้เลยหรือยังไง ของสูงครับต้องแบ่งครับ ก็หน่วยใหญ่ เลยยาวเลยตรงไปก่อน หลังนะเป็น เบสอนุรับออยสั้นวะ อนุเบยแต่ไหนชนเบยนั่น เอาไปวางขายเลยไหม ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับสำหรับทีมงานนี้นะฮะ โมคะแนวะก็รุ่นโมคะแนวะนี่โอ้ <laughs> ตอนนี้ตื่นเนี่ยโถยตรอ ความคิดของใครนี่ โอ้ นี่ครับ การลงของแต่ละคันก็ ไม่ได้เสร็จง่ายนะครับ
โดยเค20ครับ
ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับแถวแถวหอนาฬิกานะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ผักสวยๆลองแวะเข้ามา เลือกชมได้ครับ
สวยมาเก็บตังค์ชนะ
50จ้าส่งถุงเลย100ไม่ต้องทอน เดียวนะคะ
เดียวเมื่อวานเอาไปยังเหลือเลยนี่เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ลูกค้านะครับที่อยากจะได้ผักเนาะนะครับเข้ามาดูได้ครับตอนนี้เป็นผักที่ เราลงใหม่ๆสวยๆนะครับ เวลา ลงตั้งแต่เวลา6 โมงนะครับร้านนี้ขาย24 ชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะนะครับเข้ามานะฮะ เลือกซื้อทางร้านเมืองตะลุงผักสดครับลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับบ๊ายบายครับ